เพราะฉะนั้นถ้ากษัตริย์ไปแต่งกับ พราหมณ์ ผู้อาตมาจำไม่ค่อยแม่นแล้วนะ แต่แต่จำได้แต่เนื้อหาคร่าวๆว่า ว่าผู้เจ้าก็บอกว่าเอาเนี่ยถ้าไปแต่งกันเนี่ยถ้าเกิดมีลูกมาเนี่ย ถ้าลูกมาในที่นี้ ก็ก็ถือว่า พวกคนอื่นๆเนี่ย จะยกฐานะให้ไหม ถ้าถ้าถ้าลูกมาลูกลูกเป็นผู้ชายเนี่ยนะเป็น ถ้ากษัตริย์แต่งกับพราหมณ์เนี่ยเอาก็สมมุติว่าถือว่าเอาเป็นเจ้าชายมาก็แล้วกันแต่จะยกให้ไหมล่ะ คือจะลุกที่นั่งให้ไหมจะต้อนรับไหม จริงๆจันทานเขาไม่ไม่รับไง อ่าเขาไม่รับไง อ่าแต่แต่พวกนั้นก็จะบอกว่าเออถ้าเขาถือว่าโดยฝ่ายพ่อเนี่ยเป็นกษัตริย์ ถึงแม้ฝ่ายแม่จะเป็นพราหมณีคือคือคือเป็นพวกพราหมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าลูกที่ออกมาเนี่ยใช่ไหม ออกมาเนี่ยก็ยังจะถือว่ายังจะถือว่าเป็นกษัตริย์ <laughs> ถือว่าเป็นเป็นเจ้าชายเพราะฉะนั้นก็ยังจะยังจะลุกรับให้ อ่า ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ถามไปใหม่อีกแล้วถ้าสมมุติว่า พ่อเป็นพราหมณ์ ไปแต่งกับนางกษัตริย์เนี่ย อ่าแล้วได้ลูกออกมาแล้วลูกมาเนี่ยจะลุกรับไหม อ่า เขาบอกยังลุกลับอยู่ <laughs> ยังลุกลับอยู่เพราะว่ายังยังยังก็ยังยกให้ขนาดหนึ่ง อ่า แต่ไม่ถือว่าเป็นลูกกษัตริย์ ถ้าจะว่าไปก็ถือว่าเป็นแบบ ลูกพราหมณ์ไงแต่ก็ยังถือว่ายังฐานะก็ยังถือว่ายังยังพอยกให้ อาตมาจำไม่ค่อยแม่นแล้วนะ แต่จะมีเนี่ยเนี่ยผู้เจ้าท่านตรัสอย่างเงี้ยแหละอาตมาก็จำไม่ค่อยได้เพียงแต่รู้ว่าตอนหลังเนี่ยท่านจะเปรียบไปให้ฟังเรื่อยๆจนให้เห็นว่าในที่สุดเนี่ยพราหมณ์เนี่ยต่ำกว่า ต่ำกว่ากษัตริย์ หมายถึงว่าชาตินะชาติตระกูลนะ คือก็จะมีไล่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยจนในที่สุด ก็แบบว่าไม่ลุกลับอ่ะซึ่งอาตมาจำไม่ได้แล้วฐานะไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ลุกลับ นะก็ถือว่าแบบว่าจันทานไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะขออภัยด้วยอันนี้จำไม่แม่นเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างให้เราพอเข้าใจว่า ว่าสำหรับอินเดียแล้วเนี่ยเขาถือว่า ชาติตระกูลเป็นใหญ่ เพราะในที่นี้บอกว่า คือกำลังชาติตระกูลยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นกำลังที่สี่ เพราะตรงนี้สำคัญนะเพราะว่าเขาจะยอมกันเนี่ย คราวนี้ อะไรกี่ไรทรัพย์เรื่องของกำลังบุคคล มาแล้วนะ ไอ้ไอ้ตอนแรกนี่กำลังอะไร กำลังแขนเนี่ย หรือหรือหรือกำลังกองทัพหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอะ เสร็จแล้วก็มากำลังทรัพย์ เสร็จแล้วก็มากำลัง บริวารอะไรต่างๆ เสร็จแล้วก็มาคราวนี้อันนี้จะเกี่ยวกับศักดิ์ศรีแล้วใช่ไหม บางทีเนี่ยในสังคมคนทั่วๆไป ศักดิ์ศรีนะ อ่า บางทีไม่มีข้าวจะกินก็รักษาศักดิ์ศรีไว้ก่อน <laughs> ยอมตายเพื่อศักดิ์ศรี อืมก็มีแล้วสมัยโบราณยิ่งอย่างนั้นใหญ่เลย โหเขาถือมาก เรื่องพวกนี้ อ่าเพราะฉะนั้นสมัยก่อนจะยอมตายได้ไอ้เดี๋ยวนี้ก็ขอกินก่อนเถอะศักดิ์ศรีไว้ที่หลัง แต่เดี๋ยวนี้มันต่างกันแล้วไอ้ไอ้ไอ้ลักษณะพวกนี้เขา กำลังกำลังอะไรไอ้นี่ ยังไงก็อิ่มท้องก่อนถึงจะมีกำลัง ก็คืออัตตา มานะไอ้ความ ยึดความถือนี่แหละ ถือในยศศักดิ์ถือในชาติตระกูลถือในอะไรพวกนี้แหละ อ่าก็ถือจริงๆมันก็เป็นอัตตาอย่างหนึ่งที่จะถือเอาไว้ แล้วเขาก็ยึดของเขา อ่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าโดยในยุคสมัยนั้นเนี่ยถือว่าสำคัญ อาตมาถึงบอกบางทีเขายอมกันเนี่ย โอ้โหต่อให้เราแบบ ร่ำรวยเราอะไรต่ออะไรนะแต่ถ้าเราไปเจอ คนที่เขามีเคยมียศตำแหน่งแม้เขาจะตกยากอะไรก็แล้วแต่ โอ้ยก็ยังยังต้องยกให้เขาเลยไงอย่างที่บอก ก็ยังต้องยกย่องให้เขาเลย บางทีก็ต้องลุกลับให้ต้องอะไรให้อย่างเงี้ย ต้องยอมให้จริงๆคือคือจะไปดูถูกไปดูหมิ่นไปอะไรเขาไม่ได้อะ ถึงแม้เขาจะจนก็เหอะ แต่บอกแล้วว่าตอนหลังเนี่ยมันเสื่อมไปเรื่อยๆมันเสื่อมไปเรื่อยๆ ไอ้ศักดิ์ศรีไอ้อะไรพวกนี้มันก็ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเพราะว่ามันเป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราช ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยศยศถาบรรดาศักดิ์นี่ยิ่งใหญ่จริงๆสำคัญจริงๆเขายกให้กันจริงๆด้วย แต่เดี๋ยวนี้ไอ้ระบอบพวกนั้นมันมันโดนลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็กลายเป็นเหมือนกับสามัญไปแล้วทุกวันนี้ ทุกวันนี้อะไรเป็นใหญ่ที่สุด เนี่ยในกำลังที่ไล่ไปหนึ่งถึงสี่ เออ กำลังทรัพย์กลายเป็นใหญ่ที่สุดแล้ว ไอ้บริวงบริวารก็เอาทรัพย์ซื้อได้ กำลังของกำลังแขนน่ะคุณอ่อนเปลี้ยเพลียแรงคุณก็เอาทรัพย์ซื้ออะไรมาเสริมบำรุงก็ได้อาหารเสริม <laughs> ใช่ไหมล่ะเออหรือบริวารคุณก็เอาทรัพย์ซื้อได้ ตอนนี้เนี่ยไอ้ที่สูงที่สุดมีอำนาจที่สุด เออเศรษฐกิจ เห็นไหมตอนนี้สงครามเศรษฐกิจมัน ยิ่งกว่าไอ้สงครามแบบอื่นแล้วจะอะไรนะล่าเมืองขึ้นเขาไม่ล่าเหมือนแต่ก่อนแล้วเขาล่าโดย การค้าเสรีหรืออะไรอะส่งไปสิเอาผลิตภัณฑ์อะไรต่ออะไรส่งไปสิคุณค้าคุณขาดทุนประเทศเขามากๆงบคุณก็ อีกหน่อยก็เจ๊ง บางประเทศดูซิ ตัวเองอยู่มาตั้งกี่สิบปีกี่ร้อยปีเผลอๆประเทศ เป็นเป็นของเขาไปแล้วอะ ยังไม่รู้เลยประเทศไทยจะเป็นยังไงกับสิงคโปร์เนี่ย ใช่ไหมนี่ก็หลายอย่างแล้วใช่ไหมตกไปเป็นของสิงคโปร์เขาแล้วอ่ะอ้าวคุณคิดดูประเทศเราใหญ่กว่าเขาด้วยนะ เพราะฉะนั้นดูสิสิงคโปร์มันประเทศนิดเดียวอ่ะแต่มันเริ่มจะมีกำลังทรัพย์ที่สำคัญกว่าแล้ว มากว้านซื้ออะไรต่ออะไรของเราได้ หรือเห็นไหมมีอยู่ยุคหนึ่งที่เราแบบว่าเรื่องที่ดินเนี่ยพวกญี่ปุ่นพวกอะไรก็มากว้านซื้อบอกโอ้โหอยากขายต่างชาตินะขายต่างชาติอีกหน่อยเราไม่มีแผ่นดินของเรานะ ทั้งนั้นที่แผ่นดินเนี่ยจริงๆมันไม่มีของใครหรอก <laughs> แต่ว่าเอาใครไปอยู่ที่นั้นเขาก็ถือว่าเป็นประเทศของเขาใช่ไหม เขาก็ต้องพยายามให้คนในประเทศเขาเนี่ยครอบครอง แต่ในที่สุดไปไปมาๆเนี่ยอ้าวให้ประเทศอื่นมาครอบครองได้คุณก็ หมดเอกราชแล้ว เพราะมันตกเป็นเมืองขึ้นของเขามันไม่ใช่เมืองขึ้นนะมันตกเป็นของเขาไปเลยนะประเทศเนี่ย มันไม่ใช่แค่เมืองขึ้นไอ้เมืองขึ้นนี่มันยังเป็นเหมือนกับว่าเขามาตีแล้วเขาก็มายึดแต่เรายังรู้ว่าเป็นของเราใช่ไหม แต่เขามายึดไปเนี่ยใช้กำลังอ่ะเนี่ยใช้กำลังมายึดไป แต่ไอ้นี่เนี่ยเขามาใช้ซื้อไปเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นของเขาเลยแล้วจะพูดยังไงได้อ่ะเพราะ ก็ เขาก็มา มาขายเขาอ่ะแล้วเขาก็ซื้อไปจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้มาโจมตีเขาไม่ได้มาหักหานอะไรด้วยกำลังอะไรไปเลย เห็นไหมตอนหลังๆเนี่ยก็เลยต้องมีการออกกฎหมาย เพื่อที่จะป้องกันเนี่ย ไอ้บริษัทอะไรต่างๆที่คิดว่า จะต้องเป็นของไทย ห้ามเป็นของคนอื่นก็ต้อง อ่าหุ้น ต่างชาติได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์นะเท่าไหร่นะ ไม่เกิน ไอ้สี่สิบเก้านี่มันมาเพิ่มทีหลังนะแต่ก่อนนี่มันน้อยกว่านี้อ่ะ เออเท่าไหร่ไม่รู้แหละยี่สิบสามสิบเนี่ยแหละ ใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยเขาพยายามกันเอาไว้เสร็จตอนหลังนี่ก็มาเพิ่มเนี่ย อีกหน่อยก็บอกจะไปเหลือเหลือเพิ่มสี่สิบเก้าเนี่ยมัน โอ้ย เพิ่มสี่สิบเก้าเนี่ย ไปยืนเนี่ยนะให้ไปยืนคู่กันเนี่ยมันก็ดูเท่ากันนั่นแหละ เป็นยังไงเขาก็มีสิทธิ์เท่ากับเขาก็มีสิทธิ์เราก็มีสิทธิ์และเองหมายความว่าไงเขาก็มีสิทธิ์เราก็มีสิทธิ์ ก็หมายถึงว่าเขาก็มาเป็นเจ้าของด้วยแล้ว ไอ้คำว่าเขาก็มีสิทธิ์เราก็มีสิทธิ์ ใช่ไหมจริงๆแล้วมันมาถึงขนาดนี้ไม่ได้ นี่แหละอาตมาถึงบอกว่าโอ้โหตอนนี้กำลังทรัพย์มัน ยิ่งใหญ่มากเลยซึ่งต่างจากสมัยก่อนที่ว่าถือว่ากำลังชาติตระกูลเพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามรักษาชาติตระกูลเอาไว้ แล้วสมัยก่อนแล้วก็เลยมีทาส เห็นไหมก็ซวยนะใครไปอยู่ตระกูลทาสเนี่ย โอ้โหกว่าจะพ้นทาสมาได้ ยากลำบาก เพราะเนี่ยมันมีปัญหาตรงจริงๆเนี่ยกษัตริย์ไม่ได้มีปัญหา แต่มีปัญหาที่ทาส เมื่อมีทาสเนี่ยมันทำให้ให้เห็นถึงความกดขี่อะไรพวกนี้มากเกินไป เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามเลิกทาสแต่เมื่อจะเลิกทาสเนี่ย ทาสเนี่ยบางทีไปขึ้นอยู่กับกษัตริย์ ถ้ากษัตริย์เป็นผู้เลิกทาสเองเนี่ยจบง่าย เห็นไหม แต่ถ้าจะให้คนอื่นมาเลิกทาส ยิ่งมาให้พ่อค้าเลิกทาสเหรอพ่อค้าไม่ค่อยยอมเลิกทาส เพราะพ่อพ่อค้าต้องการรักษาทาสเอาไว้ เพราะบอกแล้วพวกพ่อค้านี่คือพวก มีกำลังทรัพย์ พ่อค้านี่จะรวยกว่ากษัตริย์ด้วยซ้ำไปนะแต่จริงๆยุคแรกๆเนี่ยกษัตริย์เนี่ยแหละจะเป็นหมด จะเป็นทั้งกลุ่มกำลังหารคุมเอ่อ เศรษฐกิจ ทั้งทำไร่ทำนากสิกรรมอะไรนี่คุมหมดเลยนะสมัยก่อนกษัตริย์นี่คุมทุกอย่าง แต่พออยู่ไปอยู่ไปเริ่มมีการค้าขายเริ่มมีอะไรเริ่มมีพ่อค้ามีอะไรที่เริ่มจะมีกำลังทรัพย์มากกว่ากษัตริย์แล้วคราวนี้ กษัตริย์ก็ต้องมาพึ่งพ่อค้าแล้วคราวนี้ อ่าเพราะว่ากำลังทรัพย์สู้ไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยสังคมจะค่อยๆเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา จนในที่สุดก็เลยไปไปมาๆตอนนี้ พวกพ่อค้าใหญ่ในโลกกลายเป็นพวกค้าพอพวกพ่อค้ากลายเป็นชาติตระกูลที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว ไม่ใช่กษัตริย์แล้ว กษัตริย์กลายเป็นเล็กลงมาแล้วนะชักจะจิ๊บจ้อยลงมาแล้ว ยิ่งกำลังทหารอะไรต่ออะไรเนี่ยก็จะโดนแยกออกไปแล้วใช่ไหม กษัตริย์ทุกวันนี้ก็กำลังก็ชักจะน้อยลง เนี่ยคณะปฏิรูปเขาก็เลยต้องเรียกอะไรให้เต็มๆคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็ต้องมาย้ำตรงนี้แล้วอันนี้ก็ถึงจะเอากำลังทหารเนี่ยเข้ามาผนวก อยู่กับอยู่กับกษัตริย์ ไม่งั้นกษัตริย์ประเทศไหนก็ตาม คุณไม่มีกำลังทหารพวกนี้ กษัตริย์ประเทศนั้นก็ก็ ก็เหมือนกับไม้ประดับไว้เท่านั้นเอง เออ แล้วไม่มีอะไร ก็ กฎหมายอะไรต่ออะไรก็ พวกพ่อค้าพวกอะไรธรรมดาเนี่ยแหละเป็นคนออกกฎหมายทั้งนั้นแหละออกเสร็จก็ส่งไปให้กษัตริย์กษัตริย์ก็ต้องลงนาม ไม่มีทางอื่นก็เป็นเหมือนตายางไปเท่านั้นเอง เห็นไหมแต่ถ้าใช้คำว่า อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขปั๊บมีอำนาจเข้าไปด้วย ในเรื่องของคุมกำลัง ทหาร นั่นแหละ นั่นแหละเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันก็จะเลยมีสำนวนพวกนี้เกิดขึ้น นะอ้าว อ้าวสุดท้ายคือกำลังปัญญา บัณฑิตกล่าวว่าเป็นกำลังประเสริฐสุด นะที่สุดอาตมาบอกแล้วเห็นไหม พูดไปบ่อยว่าคุณไปสังเกตศาสนาพุทธในที่สุดจะต้องมาลงที่ปัญญาไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ เพราะศาสนาพุทธถือว่าคุณจะหมดกิเลสได้คุณจะพ้นทุกข์ได้ ปัญญาเป็นที่สุด อันแรกเนี่ยบางทีกำลังแขนอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแบบ สมถะ เพราะสมถะไม่ใช่ สมถะไม่ใช่ สมถะไม่พาให้พ้นกิเลสไม่พาให้พ้นทุกข์ เดี๋ยวก็กลับไปทุกข์ใหม่เดี๋ยวก็กลับไปทุกข์ใหม่ เพราะที่สุดต้องเป็นกำลังปัญญา นะบอกว่ายอดเยี่ยมกว่ากำลังทั้งหลาย เพราะบัณฑิตมีกำลังปัญญาสนับสนุนจึงย่อมได้รับความเจริญ เพราะตรงเนี้ย ให้เราเข้าใจให้ได้เลย แต่นี้พอมาพูดถึงปัญญาบางคนก็ โถ่เอ้ย จนน่ะ มีปัญญาแต่จนน่ะ แล้วมันจะไปสู้อะไรเขาได้อะ ใช่ไหม ก็ทุกวันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูที่ พวกพวกอะไรอ่ะบัณฑิต บัณฑิตยังโลกๆนี่แหละ ร่ำเรียนมาโหนักวิชาการอะไรต่ออะไรใช่ไหมเก่งมีความรู้ อ่ะแล้วสู้สู้สู้เขาได้เปล่าเขามีหมื่นล้านแสนล้านอ่ะ <laughs> สู้เขาได้เปล่า อ่ะก็สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเถียงได้นะ อ่าแม่ผู้เจ้าเนี่ยถ้าจะยืนยันอยู่บ่อย ว่าปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ ปัญญาประเสริฐกว่าไอ้โน่นไอ้นี่อะไรนะเยอะแยะ เหมือนกันอันนี้ก็ก็เท่ากับบอกว่าปัญญาก็ประเสริฐกว่า กำลังแขนใช่ไหม ปัญญาก็ประเสริฐกว่าทรัพย์ปัญญาก็ประเสริฐกว่าอำมาตย์ ปัญญาประเสริฐกว่าชาติตระกูล ก็เท่ากับอย่างนั้นนะสรุป อันนี้แหละ ที่อาตมาอยากจะบอกเลย คือบางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดอยู่แต่ในมุมที่เรียกว่า คือไปมองแบบโลกโลก ว่าคนที่จะอะไรอ่ะ ยิ่งใหญ่คนที่จะมีความสุขคนที่จะอะไรเนี่ย มันต้องมีเงินเนี่ยคิดแบบโลกโลกเนี่ยเงินเป็นใหญ่จริงๆเงินเป็นพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังยืนยันว่าปัญญาเป็นใหญ่ ปัญญาจริงๆมีเยอะเลยนะท่านบอกปัญญาปัญญาปัญญาเป็นใหญ่ปัญญาเป็นยิ่งปัญญาเป็นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เพราะอะไรเพราะต่อให้เศรษฐีหมื่นล้านพันล้านก็อาจจะต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ <laughs> แล้วมีความสุขก็เปล่า เออไม่ได้อยู่กับครอบครัวด้วย อ่าเพราะฉะนั้นจะให้เห็นแล้วว่าไม่จริงเห็นไหม ถึงจะมีทรัพย์มากยังไงก็ ไม่สามารถมีความสุขได้จริง ก็ยังทุกข์อยู่ ยังต้องแข่งแย่งยังต้องชิงดีชิงเด่นหรืออาจจะต้อง ทำผิดหรือว่าอาจจะต้อง อะไรอะลงไม้ลงมือหรืออาจจะต้องฆ่าแกงอะไรต่ออะไรใช่ไหม เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยแหละประเสริฐสุดเพราะแม้ไม่มีเงินเลยเนี่ยแหละเอาคราวนี้เอาคนไม่มีเงินเลย นะ เออไม่มีเงินสักบาทยังไม่เห็นต้องไปต่างประเทศไม่เห็นต้องหนีไม่เห็นต้องอะไรเลยใช่ไหมเออแล้วก็มีความสุขต่อให้โดนจับไปติดคุกด้วยเอา <laughs> ใช่ไหมต่อให้โดนจับไปติดคุกก็ยังยิ้มได้มีความสุขได้ ถ้ามีปัญญาจริงๆนะอันนี้ต้องบอกนะต้องมีปัญญาแบบพุทธนะ อ่าเพราะมีชาดกหรือมีอะไรต่างๆพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเล่าให้ฟัง โดนจับ โอ้โหพระราชากษัตริย์เมืองอื่นยกมาตีเสร็จแล้วก็จับจับไปขังคุก แต่พระราชานั้นก็ยังมีความสุขอยู่ได้ ไม่เพียงแต่มีความสุขอยู่ได้ธรรมดานะมันแผ่เมตตาให้อีกต่างหาก <laughs> สัตว์โลกทั้งหลาย <laughs> นะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเออ ก็ดูสิเห็นไหมไม่มีเงินแล้วโดนจับขังคุกก็ยังเป็นสุขได้อะ แล้วชีวิตคนเราเนี่ยต้องการอะไรที่สุดในชีวิตจริงๆก็ต้องการความสุข ไม่ใช่ต้องการเงินนะ เพราะเงินน่ะเขาชอบคิดว่าเงินเนี่ยบันดาลสุข แต่ไม่ใช่ไงบอกแล้ว เพราะจริงๆเขาต้องการสุข เขาไม่ได้ต้องการเงินเพราะใครมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีเงิน ยิ่งยอดกว่าใหญ่เลย ไม่ไม่ต้องเหนื่อยมากโดยไม่ต้องไปหาเงิน ใช่ไหมล่ะแล้วก็มีความสุขได้ด้วยเออ แต่ คราวนี้เอาละคนไหนที่ยังต้องหาเงิน แล้วถึงจะมีความสุข แต่คนนั้นเนี่ยใครที่มีเงินน้อยๆ แล้วมีความสุขได้ คนนั้นก็เก่งกว่าคนที่ต้องมีเงินเยอะๆแล้วมีความสุข อ้าวถูกต้องไหม โอ้ไอ้นั่นมันโง่จังเลยมันต้องมีเงินเยอะๆนะมันถึงจะสุขอ่ะ ใช่ไหมมันโง่กว่ากันเยอะเลยไอ้คนที่มีเงินน้อยๆแล้วมีความสุขได้คุณว่าใครฉลาดกว่ากันน่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะคุณคิดเหตุผลง่ายๆอ่ะ ไม่ไม่นี่พูดตามความเป็นจริงอ่ะก็คุณมีเงินนิดเดียวอ่ะคุณมีเงินนิดเดียวแต่คุณมีความสุขได้อ่ะใครเก่งกว่ากันน่ะ ใครเก่งกว่ากัน เออ มีก็บอกแล้วว่าเงินเนี่ยที่เขาหามาเขาหวังเพื่อความสุขถูกต้องไหมล่ะคุณคิดดีๆสิ อ้าว แต่เราเนี่ยมีเงินนิดเดียวเนี่ยแล้วเราก็มีความสุขอ่ะ อ้าวย่อมหมายความว่ายังไงอ่ะ หมายความว่าเราฉลาดกว่าไงล่ะ ถูกต้อง เพราะว่า คุณต้องเหนื่อยอีกตั้งเยอะนะคุณต้องไปแข่งแย่งนะคุณต้องเผลอๆบางทีต้องไปทุจริตต้องไปอะไรต่ออะไรนะ คุณลำบากกว่ากันเยอะเลยนะ แล้วได้มาก็ต้องมาหวาดระแวงมากลัวอะไรต่างๆ อ่านี่เนี่ย สรุป <laughs> ได้ยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยเพื่อที่จะให้รู้ ว่าจริงๆแล้วปัญญาประเสริฐกว่า มีชาดกบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องชาดกอะเดี๋ยวในนี้ก็จะมี มีพูดถึงเลยว่าปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ยังไง ประเสริฐกว่าไอ้โน่นไอ้นี่นะหลายๆอย่าง ยังไงบ้าง นะเอาเอาวันหลังถ้า ถึงเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันนะกันเรื่องนี้ เอาวันนี้คงพอเท่านี้